เมื่อกี้หายปวดละลดกระบวนการอักเสบละข้อ3ครับพิมพ์333ฮะไปต่อยังอยู่กันไหมฮะไปต่อฮะ เสา3มาแล้วฮะดร.ซัน 4 in 1 นะอ่ะมาดูฮะ กลับไปที่คำถามครับอะไรคือต้นเหตุของเข่าเสื่อมและสาเหตุที่แท้จริงของปวดเข่าเข่าเสื่อมคืออะไรขอบคุณคุณสมัชชาขอบคุณคุณนุกูลขอบคุณคุณสิริวัลคุณอรวรรณขอบคุณอดุลยานะขอบคุณทุกคนนะ333ไปต่อฮะ เหมือนเดิมฮะอายุมากขึ้นน้ำในเข่ามากขึ้น นะฝากเก็บเครื่องสูงช่วยปรับร่างกายดีขึ้นขอบคุณมากครับคุณวิชัย ผมพูดเลยจริงคุณวิชัยไม่ใช่เข่านะเธอทุกคนคุณวิชัยคนนี้เป็นเคสมาจากพัทลุงเป็นกระดูกเส้นหลายข้อมากๆหมอโรงพยาบาลเอกชนบอกว่าต้องผ่าตัดตอนนั้นใส่เหล็กด้วยแต่เขาขยันมากนะวิ่งจากพัทลุงมาหาหมอซันทุกอาทิตย์ผมเน้นนะไม่ได้นอนกรุงเทพเลยนะพัทลุงนะบินไปบินกลับบินไปจนเขาหาย แล้วตอนแรกใช้ยาเยอะมากนะฮะเจอเรื่องของความเชื่อไปเรื่องของลดความเสี่ยงไปตอนนี้ก็เอายาออกได้แล้วนะขอหัวใจรัวๆให้หน่อยไปต่อ อ่ะมาดูฮะ เสียงก๊อบแก๊บว้าวรู้สึกดีขึ้นมากค่ะหลังจากทานดร.ซันไปนี่ ปวดตึงเข่าขัดสมาธิแม่อาการที่เบาลงค่ะเห็นไหมขัดในเข่าตึงขัดสมาธิเริ่มเบาลงครับกินไป1กล่องแล้วอาการดีขึ้นนี่เห็นไหม คุณดูว่าผมปิดอะไรบ้างในคนไข้แต่ละข้อ ปวดเจ็บตึงเข่าตอนนี้ขึ้นมาได้หายสนิทแล้วค่ะทานมา14วันตึงเข่าเจ็บหายสนิทจริงๆค่ะ ไม่อยากจะเชื่อก็ต้องเชื่ออ่ะเพราะเจอกับตัวเองนี่เห็นไหม มันกลับมาฮะ เรามาดูโครงสร้างของเข่ากันว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง ดีไหมดีไหม หลายคนครับหมอซันเชื่อเลยกันนะครับว่าคุณต้องเคยกินกลูโคซามีน หรือชื่อทางการค้าคือเป็นตัว VIA แล้วก็ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไม่อยากพูดนะ <laughs> นะเป็นชื่อการค้าก็ Y อะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนะ บางคนอาจจะกินกลูโคซามีนบางคนอาจจะชอบฉีดอ่ะก็ไม่แปลกไม่แปลกบอกฉีดน้ำหล่อลื่นไงนะเมื่อกี้ฉีด PRP จะเต็มเซลล์ใช่ไหมสเตียรอยด์ใช่ไหมอันนี้ฉีดน้ำหล่อลื่นดูฮะ มันมีผู้หญิงคนหนึ่งฮะเล่าให้ฟังฮะผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ชอบการวิ่งมากๆปัญหาคือตอนแรกเขาอ้วนครับแล้วคุณหมอแนะนำว่าก็ออกกำลังกาย เขาไม่ชอบอะไรดีเขาเลยไปวิ่งวิ่งไปวิ่งมาติดใจแต่วิ่งไปวิ่งมาปรากฏว่า เริ่มปวดเข่าครับ พอเริ่มปวดเข่าครับหมอห้ามผู้หญิงคนนี้วิ่งตลอดชีวิต ตลอดชีวิตนะ เอ้ย ไม่ได้หมอซัน มึงจะวิ่งตอนนี้รักการวิ่งไปแล้วไปรักษาครับไปฉีด PRP ไปฉีดสเต็มเซลล์ไปเอาโรคมาฉีดนะคุณอาจจะเคยได้ยินนะเนาะปรากฏว่าหมดไปประมาณผมจำตัวเลขมันสัก 3-4 แสนมั้ง ไม่หายปวด กลูโคซามีนก็กินแล้ว ไม่ดีขึ้น เนาะ เริ่มเครียดครับ เริ่มดราม่าครับเริ่มเสียใจฮะ มันเหมือนเราได้เจอการออกกำลังกายที่เราชอบแล้วเนาะ แล้วการออกกำลังกายมันมีประโยชน์อยู่แล้วถูกไหมมันหลั่งเอนโดรฟินมันทำให้คุณมีความสุขมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้น หมอบอกห้ามวิ่งตลอดชีวิต คุณเก็ตผมไหม ใครเคยเป็นแบบนี้บ้างพิมพ์เขามาให้หน่อย ห้ามก้มตลอดชีวิต ห้ามยกของหนักห้ามยืนนานๆห้ามขึ้นบันได ห้ามไปวัด ใครเคยพิมพ์เคยมา นึกภาพปะ เพราะคุณอาจจะเหมือนคนนี้ก็ได้ นี่ผมไปสัมภาษณ์เขามาเลยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเรื่องราวของเขา inspiration มาก ผมไปสัมภาษณ์เขาที่ทำงานเลย แล้วเคสนี้ไม่เคยได้ลิ้มลองฝังเข็มขั้นสูงกับหมอซันเลยซ้ำ นึกภาพปะ นึกภาพปะ เขามาแล้วครับเขามา สุดท้ายฮะ จัดดร.ซัน 4 in 1 ไปฮะ กลับมาวิ่งมาราธอนได้คุณพระ โคตรเบรกเลยอันเนี้ย แล้วหมอซันไม่เคยห้ามเลยนะ ห้ามทำนู่นห้ามทำนี่ผมไม่เคยห้าม ถึงแม้ข้อต่อไปจะเป็นแค่ลดความเสี่ยงแต่ผมไม่เคยห้ามความเสี่ยง ใช่ครับการวิ่งมันกระแทกแน่นอนอันนี้ไม่เถียง แต่มันคือความสุข ทุกอย่างที่หมอซันทำให้คุณผมต้องการให้ความสุขนำคุณจะโอเคไหมอ่ะที่ทุกอย่างต้องมาจำกัดคุณว่าห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามโน่น เปรียบเทียบชัดๆเหมือนคนที่เป็นโรคไตอ่ะเอาจริงๆคุณมีความสุขไหมห้ามกินอะไรเลยห้ามกินหวานห้ามกินเค็มกินจืดๆคุณ happy จริงหรอ มันไม่ balance เลยมัน weight หนักเกินไปหรือเปล่า ชีวิตมันต้อง balance นะทุกคนครับ แต่ผมไม่ห้าม ผมรู้ว่ามันเอาได้ผมรู้มันอยู่ผมรู้ต้นเหตุของเข่าเสื่อมคืออะไรผมรู้ว่าดร.ซันเฟยมันช่วยยังไง เขากินไปแล้วเขากลับไปวิ่ง half marathon ได้ แล้วผมรู้เลยว่าอีกไม่กี่เดือนเขาจะส่งภาพผมว่าเป็นวิ่ง full marathon ได้แล้วแน่นอน Get ปะ Get ปะโอ้หมอซันไม่ต้องขนาดนั้นเอาค่อยหายปวดก่อนได้เดี๋ยวผมไปต่อฮะ ไอ้แค่จะเอาคนนี้มา inspire คุณว่าอย่าให้ใครมากำหนดคุณว่าคุณต้องห้ามนู่นต้องห้ามนี่ต้องห้ามนู่น ถ้าคุณรู้วิธีการดูแลตนเองรู้วิธีการรักษาตัวเอง คุณเชื่อผมเถอะคุณอยู่ได้ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อปิดช่องนี้ได้อาจจะไม่เกี่ยวกับคุณเพราะช่องนี้ หายปวดไวหายปวดเร็วยั่งยืนไม่ต้องแบบซ้ำและต้องมีความสุขผมเน้นมากว่าคุณต้องมีความสุข ถ้าคุณต้องการแบบรักษาแล้วมีความทุกข์ไม่ต้องมารักษากับหมอซัน หัวเราะมารัวๆครับ <laughs> หัวเราะมารัวๆครับไปต่อฮะ เคสนี้ฮะ ปวดมากครับโอ้โหวันที่มาอย่าบอกเลยดราม่ามากนะกินยา concept คล้ายๆกันมันจะวนๆกันอย่างเงี้ยกินยากายภาพฝังเข็มฉีด PRP ฉีดสเต็มเซลล์มันจะวนๆกันอยู่ประมาณเนี้ย คนนี้ก็หลายแสนอีกเหมือนกัน ลองฟังความดราม่าเขาสักนิดไหมอ่ะเดี๋ยวผมไม่ไปฟัง ขอหัวใจรัวๆฮะลองฟังความดราม่าเขาสักนิดหนึ่งนะ จะได้รู้ว่าโอ้ยเหมือนฉันเลยอะไรเงี้ยเนาะ
แต่ตอนเนี้ยหลังจากกินเนี้ยมัน
สั้น
อ่า
เหยียดเข่างอได้
โอ้เหยียดเข่าเอาได้ด้วย
ๆอ่ะ
ยืดเหยียดได้เดินก็ไกล
หม้อเอาเหยียดเข่าไม่ได้
โอ้สุดยอด
ใช่เพราะเนี่ยเหยียดเขานั่งขัดสมาธิได้อะไรได้เอาผ่าตัดแล้วมันอาจจะมีผลข้างเคียง
โอ้ใช่ฮะ อ่าฮะ
ยังไงก็ไม่ผ่า ทั้งฉีดทั้งสเต็มเซลล์
PRP สเต็มเซลล์
แต่หมอโรงพยาบาล เขาบอกต้องผ่า
นะหมอยืนยันว่าต้องผ่าเท่านั้น
กล่องแรกอะมันยังไม่ทันหมดดีเลยมันเหยียดได้ไงก็เลยต้องทานมาเรื่อยๆเบาเลยแหละไม่ปวดนะจากที่ว่าเดินไม่ได้ต้องคอยประคองมันก็ยังเดินได้เรายังสามารถที่จะออกกำลัง
อ่า อ่า อ่า
มันปวดอะนั่งได้สองสามก้าวแล้วก็นั่งอย่างเงี้ยคือเป็นคนที่สวดมนต์ทำบุญด้วยนะแล้วก็เลยบอกว่าถ้าหนูหายสุขภาพดีจะไปปฏิบัติธรรมให้
ดีไหม สาธุ
แต่ก็ขอให้เจอหมอที่ดีนั่งดูหมอมานะพักหนึ่ง พอหลังจากฉีดสเต็มเซลล์เอ๊ะทำไมเราถึงยืดเหยียดเขาไม่ได้เขาก็ให้ไปทำกายภาพโดยการทำอะไรต้องนวดเรียกไม่ถูกแม่ไม่เอาแล้วแม่จะสั่งยาของคุณหมอ6 กล่องอันนี้กินแล้วเสร็จปุ๊บหายปวดยืดเหยียดได้เดินได้ไกลใช่เดินได้ไกลกว่าเดิม
มันช่วยเหรอ สุดยอดอืม
อันนี้คือจริงๆ
เห็นไหมเหมือนกันไหม ฉีดแล้วเดินไม่ได้เหมือนกันไหม เน้นอีกครั้งนะคนไข้ทุกคนแค่ออกจะมาเตือนมาบอกทุกคนนะ หมอซันไม่ได้จ้างตังค์ไม่ได้จ้างเขามานะคนไข้ทุกคนจ่ายตังค์กับหมอซันหมดนะอันนี้พูดเลย เห็นไหมพอฉีดแล้วเดินไม่ไปฉีดสเต็มเซลล์แล้วเดินไม่ได้หลักการเป็นยังไงคุณ get ผมไหมเนี่ย ตั้งแต่พูดตอนต้นๆน่ะเหมือนกันเลย concept เหมือนกันเลย เห็นเปล่า แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นเพราะอะไร เพราะเจ้าตัวนี้ฮะกลับมาฮะไปต่อฮะบางคนบอกกินกลูโคซามีนทำไมบางคนดีขึ้นทำไมคนบางคนไม่หายเดี๋ยวผมจะอธิบายนะว่าโครงสร้างของเข่ามันคืออะไร กลับมาที่เข่าเสื่อมครับ สารน้ำที่มี UC2 หรือโปรตีโอไกลแคน ส้ม ดีขึ้นได้เรียกบอกเรียกหมอเอ็มหน่อยอาหารเสริมที่มีแอนติเจนคอลลาเจน type 2มันช่วยได้ยังไงเอามาดูฮะ ทุกคนดูโครงสร้างนี้ฮะนี่คือโครงสร้างที่น้ำที่อยู่ในข้อเข่าหรือในหมอน ไม่เป็นไรไม่รีบอ่ะนะอันนี้คือเส้นอะไรครับ นี่คือเส้น UC2 เนาะ เห็นไหม มันเป็นองค์ประกอบหลัก เห็นไหมเห็นไหม เป็นองค์ประกอบหลัก มันเป็นองค์ประกอบสำคัญมากๆในข้อเข่าอันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนรู้อยู่แล้ว นะฮะ ให้หมอเอมาฟังหน่อยลืม แล้วมันดีกว่ากลูโคซามีนยังไงคำถามฮะ อย่างแรกเลยฮะคุณรู้ไว้เลยนะไม่ได้ผิดนะไม่ได้ว่ากลูโคซามีนไม่ดีนะอย่ามาดราม่านะมันอยู่ในกลูโคซามีนมันอยู่ในนั้นเหมือนกัน ควรระมัดระวังในผู้ป่วยเบาหวานเพราะเฉพาะถ้าไม่สามารถคุมระดับน้ำตาลได้เพราะมีรายงานว่ากลูโคซามีนทำให้เกิดการหลั่งอินซูลินลดลงเอาง่ายๆคือเหมือนดื้ออินซูลินเนี่ยนะฮะ ประเด็นที่2ฮะประสิทธิภาพของในระยะยาวจะดีกว่ากลูโคซามีนมาก มีงานวิจัยบอกว่าการที่คุณกินกลูโคซามีนกับกิน UC2 เอาในกลุ่มการทดลองตรวจ VAS score VAS score คืออะไรเป็นการตรวจดูว่าการ resting pain เป็นยังไงการขยับยังปวดไหมแล้วก็มีการให้คะแนนปรากฏว่าเห็นไหมครับว่าเปอร์เซ็นต์ improve คืออาการดีขึ้นของ UC2 กับก็มันก็ไปด้วยกันนะ แต่พอถึงจุดหนึ่ง UC2 จะไปต่อ 2.6 เท่าแต่กลูโคซามีนหรือคอนดรอยตินจะคงที่จะไม่ไปต่อ มันจะเหมือนรู้สึกดีในช่วงแรกแต่มันจะไม่ไปต่อ เข้าใจยัง เข้าใจยัง เพราะองค์ประกอบหลักมันคือ UC2 ไม่ใช่กลูโคซามีน ทันผมไหม ไปต่อฮะ มีการตรวจฮะวัดระดับความปวดฮะ pain reduction ว่ามันลดลงแค่ไหนฮะ ใน day 0ฮะ day 30 day 60ครับพบว่าอะไรฮะคนที่กิน UC2 ผมเน้นอีกครั้งว่าของจริงมันจะช่วยลดอาการปวดได้มากกว่าการกินกลูโคซามีนครับในระยะยาว เน้นอีกครั้งว่า UC2 ของจริง เขีย เพราะถ้าของปลอมเราไม่นับไงเพราะตอนนี้ในตลาดของปลอมเยอะมากไปต่อฮะ พบอีกที่เมื่อกี้ผมบอกไงอาการที่6 stiffness จำได้ไหมข้อติด ผมต้องเอาภาษาอังกฤษมาเดี๋ยวผมจะให้คุณคิดว่าผมคิดคำขึ้นมาเอง แล้วมีการเจ็บปวดพบว่ากิน UC2 ขึ้นมันเหมือนกันแต่เห็นไหมครับว่า UC2 ดีกว่า ในระยะยาวอีกเช่นกัน มันจะชนะกันในระยะ ยาวๆหน่อยประมาณนี้แต่ในระยะสั้นมันจะเหมือนไปด้วยกันมันจะดีขึ้นเหมือนกัน อันนี้คือ phase คือมีเสียงมีเสียวนะที่เมื่อกี้เราคุยกันนะ ไม่ใช่ phase บวมนะคนละ phase แล้วนะอันนี้คนละ phase แล้วนะทุกคน get นะ เห็นไหมพอคนให้กินของหมอซันไปก็ปรากฏว่ากินโกซามีนอยู่ช่วงหนึ่งพอกินไปสักพักไม่เห็นความแตกต่างหาตอนนี้ทานดรซันไปไหนมาขึ้นลงบันไดได้เยอะ เยอะเลยได้สบายไม่มีการเสียวในเข่าเลยขอหัวใจด้วยหน่อยฮะ เห็นไหมมันเลยต่างกันไงฮะ เห็นไหมเห็นไหม แต่ทั้งหมดทั้งมวลสำคัญว่าต้องเป็น UC2 ของจริงนะฮะ ซึ่งตอนนี้ของปลอมเยอะมากเห็นไหม ของจริงนะฮะมีตามาด้วยครับของอเมริกา นะครับ ต่อไปฮะ สำหรับหมอซันมันต้องจบครับ ไม่จบไม่ได้ฮะ ผมก็ศึกษาลึกลงไปอีกครับ ผมเจอว่าบางเคสทำไมกิน UC2 แล้วมันไม่หายอีกเอาจริงนะ ก่อนที่มันจะคลอดไอ้ดร.ซันตัวนี้มาเนี่ยฮะ เอ๊ะทำไมนะก็มีกันเต็มไปหมดเลยนะผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ว่าทำไมคนไข้บางคนบอกว่ากินมาแล้วมันไม่ดียังมาฝังเข็มเยอะมากเลยเพราะอะไร นอกเหนือสำคัญนะ ดูฮะมันต้องมีส่วนประกอบของโปรตีโอไกแคนครับ ถ้า UC2 คือพระเอกอันนี้คือนางเอกครับ ทันไหม ถ้า UC2 พระเอกคุณจะมีแค่พระเอกอย่างเดียวไม่พอครับคุณต้องมีโปรตีโอไกแคนยังเน้นอีกครั้งว่าของจริงนะ อันนี้ผมเอามาจากฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น โอเคเนาะ คำถามฮะ ตัวนี้มันดียังไงวันนี้มีคนถามหมอซันที่คลินิก เอานี่ฮะ เส้นหลักคือ UC2 ดูเส้นรองฮะแล้วมีเส้นฝอยๆเป็นตะแกรงตะแกรงนี่เห็นไหมฮะเขาขีดว่าอะไรฮะโปรตีโอไกแคนฮะเห็นไหมฮะ เขาซูมไปครับว่าโปรตีโอไกแคนฮะมันทำอะไรฮะมันทำหน้าที่ในการดูดน้ำพอทำให้ดูดน้ำไอเสียงที่คุณได้ยินไอเสียวที่คุณเป็นมันจึงลดลงครับผมหัวใจรัวๆเลยฮะ นึกภาพปะผมเลย test กับแม่ test กับคนไข้ที่คลินิกก่อนที่มันจะออกมาที่คุณเห็นหลายๆเคสที่ตอนนี้มันเริ่มแบบซื้อกันแบบเยอะแยะมากมายก่ายกอง นึกภาพปะจนขึ้นเป็นอาหารเสริมอันดับหนึ่งคนที่ปวดเข่าต้องทานแล้วตอนนี้ นึกภาพปะ นี่ฮะ ข้อเข่าเสื่อมมันเกิดจากตรงนี้ที่เมื่อกี้เราคุยกันแล้วมันแคบ น้ำมันลดลงคุณก็แค่ไปเติมน้ำมาดิฮะนี่คือต้นเหตุฮะ เก็ตผมไหมเก็ตนะ ดังนั้นอย่างที่สองครับไม่ใช่แค่นั้นคุณต้องมีของ UC2 จากประเทศญี่ปุ่นเลยเห็นไหมและหมอซันเป็นเจ้าแรกทำอย่างนี้ ผมบอกเลยเป็นเจ้าแรกตอนนี้โปรดระวังของลอกเลียนแบบแล้วมาแล้วด้วย <laughs> ซึ่งผมไม่รู้ของปลอมหรือเปล่านี่ผมไม่รู้แต่ของหมอซันจริงแน่นอนอันนี้เคลียร์นะ เห็นไหมครับและรีวิวเยอะมากปวดเข่าเดินไม่สะดวกไปนะฮะอาการดีขึ้นนั่งยองๆได้นั่งยองๆได้คุณพระ ลงขึ้นบันไดได้คล่องกว่าเดิมมากงอเข่าได้ไม่เจ็บเหมือนเมื่อก่อนเห็นไหม เก็ตปะ คือพอองค์ประกอบมันครบทุกอย่างมันจบ กูฟังยังเอ๊ะมันไม่พอไหมUC2ทำไมก็ยังไม่พออีกมันต้องมีโปรตีโอไคแคน และเหนือนั้นกว่านั้นคือผมมีอย่างอื่นด้วยนะ เยอะมาก นะครับที่เกี่ยวข้องกับเข่าแล้วแต่จริงๆมันมีเกี่ยวข้องกับหลังด้วยก็เลยใส่เกี่ยวกับหลังไปด้วย ทานมา3วันแล้วค่ะวันละ2เม็ดก่อนนอนค่ะวันนี้มีคนให้คนหนึ่งกิน1เม็ดผมว่าดีไหมมันก็ดีแต่มันไม่สุดทำไมไม่กิน2เม็ดแล้วก็กิน2เม็ดไปสินะมันเบื้องต้นในเคสที่ไม่ผ่าตัดผมแนะนำว่า2เม็ดก่อนเดือนแรกยังไงต้อง2เม็ด นะครับแต่ถ้าผ่าตัดแล้วยังไงต้อง2เม็ดอย่างน้อย2เดือนหลังจากนั้นจะมีครั้งละเม็ดก็ไม่ว่ากัน นะครับปกตินั่งกับพื้นตอนนี้เป็นไงฮะ งอได้แล้วฮะทุกคนฮะนี่ ปวดข้อเข่าอาการนี้ไปเที่ยวต่างประเทศดีขึ้นมาไปเที่ยวไทเปทั้งวันเลย อันนี้เขารู้ทริคไง คนเมื่อกี้ไม่รู้ทริคไงเขารู้ทริคไงเหมือนคุณอรวรรณอ่ะ เพิ่มเบิ้ลเม็ดอีก1เม็ดตอนเช้านี่เดินคล่องเลยเห็นไหม สัมพันธ์กับท่าทาง มันก็จะช่วยลดได้ เก็ตไหมฮะทุกคน เจ็บตึงเข่าวิ่งไม่ได้มา2ปีกลับมาวิ่งกระโดดตบได้นี่ดีขึ้นยังไม่ได้วิ่ง2ปีทันมา2เม็ดวันละ2กล่องวิ่งบอลได้ครึ่งชั่วโมงวันรุ่งขึ้นไม่เจ็บตึงใต้เข่าแล้วเรากระโดดตบ5ครั้งได้ ไม่แป๊บเข่าเหมือนแต่ก่อนผมขี้เกียจพูดแล้วนะเยอะเดี๋ยวผมไม่จบ เข่าเสื่อมระยะ3นี่ดู คนแก่ใครคนแก่71ปีอ่ะไม่ต้องแก่เอาแบบสวยเวอร์แล้วกันไม่ต้องสูงวัยสวยเวอร์นะฮะเป็นไงทานมาดีขึ้นนะเข่าเสื่อมระยะ3ทำไปว่าอายุ71ปีดีขึ้นนะคะเห็นเปล่า เป็นมา5ปีฉีดยาไม่หายดีขึ้นมากเห็นเปล่าฉีดยาก็ตามคอนเซ็ปต์อะจะฉีดแล้วก็ฉีดไปเถอะเนาะเห็นป่ะแต่มันไม่ครบองค์ประชุมหรือเปล่าเห็นไหมครับ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆค่ะนะคนนี้นะดีขึ้นมากปวดเข่าดีขึ้นเดินขึ้นมาได้คล่องขึ้นก็มันทำให้ชีวิตดีขึ้นนะ มันจะไม่คุ้มค่านะมันทำให้เดินได้มันทำให้ไปไหนมาไหนได้ยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้วดูข้าวปะดูข้าวปะอ่ะ ครบจบที่เดียวอันนี้ชอบอันนี้คุ้มนะได้ทั้งเข่าได้ทั้งหลังนะเป็นรองหมอนรองเสื่อมหมอนกระดูกคอเสื่อมมีปวดแสบร้อนบ้าอะไรไปหมดแต่สุดท้ายเขาก็รอดแล้วนะคนนี้นะแต่คนนี้ตอนแรกมานี้ผมบอกเลยว่าดราม่าถึงขนาดอยากฆ่าตัวตายเลยนะแต่ตอนนี้รอดแล้วแต่คนนี้มีหลังด้วยนะครับ อ่ะไปวิ่งได้แล้วเห็นไหมนี่ก็ไปวิ่งแล้วเราส่งรูปไปให้หมอซันดูนะไปวิ่งได้แล้วนะไม่ปวดอีกแล้วค่ะโอ๊ยไม่ต้องเยอะแยะนะฮะและเห็นไหมครับว่าออเดอร์อย่างเงี้ยทุกวัน คุณพระ แล้วผมรู้เลยต่อไปจะมากกว่านี้เรื่อยๆแน่นอนนะฮะขอบคุณอันนี้ผมก็ต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆขอบคุณสุดๆเลยว่าที่คุณไว้วางใจดร.ซัน 4 in 1 เข่าข้อคอหลังตัวนี้จริงๆผมขอบคุณจริงๆนะครับโอเคนะไปต่อฮะ เคล็ดลับข้อที่4ครับทุกคนครับพิมพ์มาครับ444ฮะ ผมเชื่อฮะหลายคนอาจจะหลับไปแล้วฮะไม่เป็นไรฮะใครที่อยู่ พิมพ์มา444มาอ้าว พิมพ์มาเลยฮะลดความเสี่ยงฮะจะได้ไม่หลับฮะ พิมพ์มาฮะลดความเสี่ยงฮะ ข้อ4นี่สำคัญมากๆในช่วงแรกที่คุณเป็น ในช่วงแรกที่คุณปวดผมยังแนะนำให้คุณลดความเสี่ยงผมไม่เชียร์ให้คุณไปวิ่งเหมือนคนไข้ผมคนนั้น คือเขาดีขึ้นจนเฟดแล้วเขาเริ่มไปได้แล้วแต่ในช่วงแรกยังแนะนำว่าลดความเสี่ยงแต่ผมยังเน้นอีกครั้งหนึ่งว่าผมไม่ได้ห้าม อาจารย์หมอซันไม่เคยห้ามอยากทำอะไรทำโลดถ้ามันมีความสุขและเป็นสิ่งที่ดี โอเคไหม โอเคไหมถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีผมก็ไม่แนะนำเนาะโอเคไหมนะแบบหมอซันกินคู่กับกินเหล้าได้ไหมครับเนี่ยผมไม่แนะนำผมบอกเลย <laughs> มันก็จะไม่มันไม่ work แล้วคุณจะไม่ work แล้วมาโทษผมไม่ได้นะคุณกินกับเหล้าอย่างเงี้ยมันไม่ work โอเคนะไม่เหล้าได้ไหมหมอซันเบียร์หน่อยแล้วกันไม่ได้นะเหล้าเบียร์สาเกสาโทไม่เอานะโอเคเนาะไปต่อฮะนะ ได้ครับคุณละวันจะแบ่งเช้าเย็นก็ได้ครับกระจายได้ครับไม่มีปัญหา ดีมากครับลดความเสี่ยง444ไปต่อ ลดความเสี่ยง ความเสี่ยงที่เหมาะสมคือความเสี่ยงที่แม่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ <laughs> ยังไงล่ะหมอซันภาพนี้เป็นภาพการกฐินครับนะที่แม่ไปงานกฐินกับหมอซันมานะที่หมอซันเป็นเจ้าภาพนะครับ ประเด็นคือว่าอันนี้คือแม่เขาหายแล้วนะฮะขึ้นบันไดได้กับพื้นที่อันนี้เป็นความเสี่ยงที่ไม่เหมาะสมในเรื่องคุณกำลังเป็นผมก็ไม่แนะนำผมแนะนำให้คุณนั่งในเก้าอี้ตั้งฉากกับขาคุณแล้วเข่า วางตั้งฉากเข่าจะต้องไม่เหยียดหรือไม่สูงจนเกินไปแล้ววางเท้าได้โอเคไหมแล้วคุณนั่งกับพื้นตอนนี้หมอซันนั่งกับพื้นเนี่ยไม่เหมาะสมโอเคไหมนะและอย่างนี้ไม่เหมาะสมนะคะ มันจะเอาแม่เด็กมาแซวด้วยแต่ตอนนี้แม่เขารอดแล้วไงโอเคแม่ก็อ่ะถ่ายรูปไปก็ไม่เป็นไรนะทุกคนอ่ะหัวเราะรัวๆหน่อยฮะไปต่อ